คือประเด็นของน้องโก๊ะเด็กปิดตาเนี่ยในโลกโซเชียลเขาก็มีการจับโป๊ะว่าเอ๊ะไอ้ผ้าปิดตาเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่างตาที่พอจะทำให้น้องเนี่ยมองเห็นแสงที่เล็ดลอดออกมาหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปนี้ก่อนว่าไอ้ช่องว่างที่ว่าคือตรงไหนค่ะโซเชียลเขาวงมาให้
อย่าจับนะ ตั้งใจนะ ดูที่คลิปอะไร
คลิปนี้เนี่ยคุณพ่อเห็นแล้วเนาะว่าโซเชียลเขาบอกว่าเนี่ยน้องเนี่ยมองเห็นมันมีช่องว่างตรงข้างๆตาเนี่ยงั้นถ้าทดสอบสดๆตอนนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับเอาไม่ออก
ได้ครับ
แบงค์แบบนี้ได้ใช่ไหมคุณพ่อ แบงค์แบงค์ยี่สิบได้ไหม
เออได้ครับ
ได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พัน
ไม่
ไม่ไม่
เท่านั้นนะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ได้ทุกอย่างเป็นทุกแบงค์ครับ
อ่า
ตอนนี้พี่หมิวเขาถือลักษณะไหนลูก
แบงค์ทำงี้ แบงค์แนวตั้งค่ะ
คืออ่ะเห็นไหมคือเรารู้สึกไหมว่าเหมือนน้องต้องเอียงคออยู่อ่ะไหนหนูลองทำหน้าตรงๆ
ครับ
อ่ะโอเค
เอาหน้าลงกว่านี้หน่อยลูก
เอาหน้าลงหน่อยได้ไหมให้มันเป็นระดับสายตาอ่ะโอเค
อ่าประมาณนี้ อ่า พี่หมิวทำอะไรอยู่
ปรับ
ปรับให้เรียบร้อยก่อน
ที่ปิดตาไป
ปรับให้เรียบร้อยก่อน ทำหน้าตรงกว่านี้
ทำอย่างนี้
อ่า
ทำอย่างนี้
ครับ
อ่าแล้วแล้วโกะมองเห็นอะไร
แบงค์ยี่สิบอยู่ข้างหลังครับ
แบงค์ยี่สิบอ่ะเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วไงโป๊ะเลยเพราะพี่บอกว่าเป็นแบงค์ยี่สิบ
ใช่
ครับ
เอ่อแล้วแล้วแล้วโกะมองเห็นเลขที่อยู่หลังแบงค์นี่ไหม เมื่อกี้ในคลิป
ได้ ได้ครับแต่ขอแบงค์เป็นแนวตั้งหน่อยได้ไหมฮะ
พี่พี่ไว้แนวตั้งอยู่
ไม่ไม่ใช่ฮะ เลขเลขมันไม่ใช่แนวตั้งครับ
อ๋อเอาเลขที่อยู่หลังแบงค์เป็นแนวตั้งอ่าอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยได้ถูกไหมอ่ะโกะต้องไม่เอียงหน้านะ
ได้ครับได้
อ่ะ
มันไกลไปนิดนึงอ่ะ
มันไกลไป
นิดนึง
ต้องเข้ามาใกล้เหรอครับ
ใกล้ใกล้จะอ่านได้เร็วกว่านี้ครับ
ถ้าใกล้จะอ่านได้เร็วกว่านี้
เพราะเลขมันอยู่ด้านนู้น
เจ็ดสี่ หนึ่ง เจ็ดสี่ สี่ห้า แปดหก หนึ่งสี่หนึ่งครับ
อ่ะท่านผู้ชมคะ เจ็ดสี่สี่ห้าแปดหกหนึ่งสี่หนึ่ง ถูกต้องนะคะบางคนบอกว่าเหมือนน้องเนี่ยจะต้องเข้ามาใกล้แบงค์มากเลยแล้วถ้ามันเอาแบงค์มาใกล้ขนาดนี้อุบลรัตน์ปิดตาจะเห็นหรือเปล่าก็พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
คราวนี้เปลี่ยนแบงค์นะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานทีมงานเข้ามาพิสูจน์พร้อมกันเดี๋ยวปิดตาก่อน
พร้อมครับ
ทายตัวเลขใช่ไหมหรือทาย
ทายตัวเลขโอเค คือคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมองจากด้านล่างเห็นหรือเปล่าเอาจริงๆท่านผู้ชมหมิวไม่เห็นจริงนะ
ทายแบงก์ก่อนเลยว่าแบงก์อะไร
แบงค์
แบงก์อะไร
แบงค์จับได้ไหมคะ
จับได้ แบงค์อะไร
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยยังไม่เฉลยนะตัวเลข
อ่า
เห็นตัวเลขไหม
ไม่เห็นค่ะอันนี้ไม่เห็นจริงเฮ้ยแต่มันก็เห็นเป็นร่องๆอยู่นะแต่ว่า
ยังไงลูก
เห็นไหม
แต่ว่าไม่เห็นตัวเลข
เอาน้องดูนะแบงค์อะไร
แบงค์ห้าร้อยครับ
แบงค์ห้าร้อย
ครับ
เบอร์อะไร
ไม่แหงนได้ไหมไม่แหงนได้ไหมเอาหน้าลงได้ไหม
มันมันมันอยู่ตรงนี้ฮะ
เอาลงหน่อยครับเอาแบงค์ลงนิดอ่าประมาณจะได้ไม่
เอาลงเอาแบงค์ลงเอาแบงค์
เอาแบงค์ลง
เหมือนตาม
ลงนะ
น้องกบหน้าลงได้ไหม
ก้มหน้าหน่อยครับ
ตรงนี้หก แล้วก็ E หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด แล้วก็ ห้า แปด
น้องบอกว่า หก จี หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า แปด แต่เลขจริง มาด้วยความเคารพไม่ตรงนะคะ แปด บี หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า หก หก ทำไมผิดอะครับ
มันครับ มันมาจากอ่าที่แสงด้วยฮะเพราะว่าตรงนี้ที่มันทึบด้วยครับ
มาจากแสงคืออะไรคะ
การฝึกของเขาเนี่ยจะมากับบางคนสงสัยว่าเอียงทำไมนี่ทำไมแสงต้องเข้ารับด้วยไม่ใช่แสงลอดนะครับแสงรับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นผ้าต้องเป็นผ้า
แต่เมื่อกี้แบงค์ยี่สิบน้องทายถูกนะ
จังหวะเป็นจังหวะอันนี้ก็ดีครับก็จะได้เห็นว่าไม่ใช่เขาจะพิเศษทำได้ทุกอย่างไม่ต้องให้จังหวะเขาด้วยทุกอย่างต้องเป็นจังหวะด้วย
ใต้ตาตรงเนี้ยน้องต้องขยับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยงั้นเอาอะไรมาปิดได้ไหม
โอเคไหมระเคืองไหมเคืองตาไหม
คุณพ่อมีบางคอมเมนต์บอกว่าอยากพาน้อง ไปวงไฮโล
เป็นน้องเขาฝึกมาเข้าเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับการพนัน
พนันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับเขาฝึกปฏิบัติเหมือนพระแหละครับคล้ายๆอย่างนั้น
อ่า
เปิดระดับนิดนึง
โอเคนะระดับนะอ่ะ
อืม กดนิดนึง
อ่ะมาพ่อ อันนี้สองชั้นแล้วใช่ไหมครับนี่มา อ่าที่เหลือ เขาที่ยังพ่อจะปิด
โอเคเข้าที่แล้ว
นั่งสมาธิก่อนแล้วค่อยตอบพี่หมิวค่อยๆ
อ่าอันนี้ชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วนะคะ
สามครับ
อ่าน้องหันหน้ามา โอเค โทษนะครับ ไม่ต้องเอามือขึ้นมาจับหรือขยับผ้านะ อันนี้นะโอเคนะเดี๋ยวพี่จะเขียนนะครับ
พี่มา
อย่าจับผ้านะอันนี้คือข้อความที่อุบลรัตน์เขียนนะคะอ่าไม่จับไม่จับ
จะได้สบายใจ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาตัวเอียงแหละอ่ะ
ไม่ไม่จับนะ
อย่าพึ่งนะลูกนะ
ไม่จับนะอันนี้ข้อความนะคะเห็นไหมให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนระยะนี้เห็นไหมลูก
อ่าเดี๋ยวพี่เขาหันมา
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์เดี๋ยวขออีกข้อความหนึ่งนะ
ครับ
เห็นแอบเห็นข้างๆปะเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่ะโอเคสักครู่นะคะ เราไม่หันให้กล้องดูนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเห็นผ่านทาง ตัวมอนิเตอร์หรือเปล่า อ่ะกดหน้าลงหน่อยได้ไหม
กดหน้าลงนะลูกอ่า
แป๊บนึงนะ
อย่าอย่าจับอย่าจับ
จริง จริง จริงทำเหรอ
อ่าสะกดอีกทีเป็นตัวอักษรก็ได้ลูก
ยอ จอรอ อิ ยอ
แล้วมีอักษรอะไรอีก
แล้วก็ทอทงรอเรือ รอเรืออีกแล้วก็มอม้าครับ
ครับ
จริยธรรมนี่คือข้อความที่อุบลรัตน์เขียนเอาไว้ในกระดาษนะคะจริยธรรมน้องอายุสิบเอ็ดขวบเนาะ
ครับ
เออเราต้องเรียนให้ผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะการเชิญน้องโก๊ะและคุณพ่อมาออกรายการในวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องการทำให้ท่านผู้ชมสิ้นสงสัยเพราะว่าต้องยอมรับว่าในโลกโซเชียลเองเนี่ยก็สงสัยในตัวน้องมากเด็กตาทิพย์จริงหรือเปล่ามองเห็นได้ทะลุปุโปร่งอ่านใจคนอื่นได้ราวกับว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กวิเศษคนหนึ่งหรือเปล่าเป็นผู้วิเศษหรือเปล่า
ครับ น้องมาจากปฏิบัติครับไม่ใช่ผู้พิเศษเพราะคนอย่างที่ปฏิบัติอย่างน้องมีหลายคนนะครับไม่ใช่น้องคนเดียว
ค่ะอย่างกล่องเนี้ยกล่องแบบเนี้ยมองทะลุของที่อยู่ในกล่องได้ไหมคะเพราะอะไรคะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งกล่องความหนาของกล่องยังไม่ได้และสีน้ำตาลไม่ได้
อ่ะกล่องไม่ได้ ถ้าสีขาว
สีขาวต้องเป็นขาวแบบที่ไม่มีอะไรนี่เลยแต่ก็ต้องใช้เวลาในการดูเนี่ยเป็นสิบนาทีขึ้นไปและนั่งสมาธิด้วย
ยัง บางคอมเมนต์คุณพ่อคะอันนี้ด้วยความเคารพนะคะบางคอมเมนต์บอกว่าสมมุตินะ
ครับ
เอาหมวกกันน็อกมาครอบหัวน้องไปเลยน้องจะมองเห็นไหม
ไม่ครับไม่ได้เลยเพราะเขาเขาไม่ได้ฝึกมาอย่างนั้นนะครับการฝึกอะคือเขาฝึกกับผ้าอย่างที่น้องก็ได้พูดว่าต้องมีแสง
อ้าวทำไม
ใช่ไหมครับ
แปลว่าตอนกลางคืนไม่ได้
กลางคืนถ้าเป็นผ้าได้
โทษนะคะมองเห็นไหมว่า ชั้นในของช่างภาพเนี่ยสีอะไรมองทะลุเห็นไหมเสื้อด้านในชุดข้างในกางเกงในของช่างภาพสีอะไร
ไม่ไม่เห็นนะครับไม่
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นครับเพราะเราถูกฝึกมาว่าแค่มองผ่านที่อยู่ตรงหน้าแล้วมีอะไรไม่ได้ลึกเข้าไป
คำว่ามองทะลุคืออะไรคุณพ่อ
คำว่ามองทะลุนี่อาจจะเป็นทางการตั้งขึ้นกันมาเองนะแค่มองเราอ่ะผมจะตั้งว่าน้องโก๊ะปิดตาก็คือปิดปุ๊บก็เห็นอะไรที่อยู่ข้างหน้าแค่นั้น
พ่อไม่เคยบอกว่าน้องเป็นเด็กตาทิพย์
ไม่ครับ
ท่านผู้ชมบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ทำไมคุณพ่อถึงเล่าเรื่องแทนน้องได้ทั้งๆที่น้องเป็นเป็นเด็กที่มีความพิเศษกว่าคนอื่น
ครับ หนึ่งด้วยความอยู่ด้วยกันตลอดสองหลังจากที่น้องปฏิบัติออกมาเนี่ยเราเห็นว่า ลูกเรามีอะไรที่แตกต่างและทำได้เราก็เลยใส่ใจเขามากขึ้น ทุกอย่างทุกรายละเอียดเป็นคนเริ่มจากไม่เข้าวัดก็พาน้องเข้าวัดจากกลับมาแล้วเราส่งเสริมและทำต่อตีสามตีสี่พาลูกนั่งสมาธิ
เพราะฉะนั้นวันนี้เท่าที่เราได้ทำการทดสอบและพิสูจน์กันเนี่ยนะคะขออนุญาตสรุปว่าเอาจริงน้องไม่ได้เห็นทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่ครับไม่ ครับเอาง่ายๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้องทำได้อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เคยบอก ห้าสิบ หกสิบ นั้นนั่นคืออย่างอื่นรวมกันเข้ามานะฮะตรงนั้น